โอเค
พ่อหลุยมีอะไรจะมาโชว์ จะมาอวด สวัสดีครับ
ค่ะ
กลับมากับช่อง Life of Bow นะครับ นี่ก็พ่อหลุย แล้วก็นี่ก็แม่โบนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูช่อง Life of Bow เนี่ย เราเป็นช่องครอบครัวเล็กๆนะครับ ที่มีพ่อหลุยแม่โบ แล้วก็น้องดาก้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดราชการนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมารับดาก้าครั้งแรกในปีนี้นะฮะดาก้าเนี่ยเขาก็เปิดเทอมเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้ว วันนี้เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ ก็เลยจะมารับดาก้าที่โรงเรียนนิดนึงก่อนนั้นเนี่ยพ่อหลุยก็จะมาซื้อของที่ห้างใกล้ๆโรงเรียนนะฮะดาก้าเขาเรียนอยู่มหนึ่งนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะเลิกเรียนตอนประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆนะครับพ่อหลุยกับแม่โบเขาจะมารับนะฮะแต่วันนี้พ่อหลุยมีอะไรจะมาโชว์จะมาอวด เป็นของที่แม่โบซื้อให้นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ของพ่อหลุย
เล็กมากดูดิ อยู่ในมือ
เป็นโทรศัพท์จิ๋วครับผม นี่โทรศัพท์จิ๋วเห็นไหมฮะแม่โบซื้อให้พ่อหลุยนะครับยังไม่ได้ลองเลยแต่แม่โบเอาไปซื้อซิมให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับที่แม่โบซื้อให้พ่อหลุยล่วงหน้านะฮะแล้วก็มีป้ายเป๊ปซี่ด้วย ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือพ่อหลุยเนี่ยชอบโทรศัพท์จิ๋วนะ เนี่ย
อันเล็กมาก
อันเล็กมากโทรศัพท์จิ๋ว
เดี๋ยวพ่อหลุยจะลองให้ดูดีไหมว่าสับจิ๋วเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าคือแม่โบซื้อมาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะคะ
ได้
แล้วเมื่อวานก็ไปใส่ซิมให้พ่อหลุยเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลองใช้แล้วก็เดี๋ยวจะลองโทรหาดาก้าตอนไปถึงโรงเรียนด้วยดีไหม
ได้
เนาะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ แม่เปล่า นี่หลุยแม่ เออว่าไงแม่ นี่ก็ลองโทรศัพท์ใหม่เป็นโทรศัพท์เล็กๆที่แบบใส่ในมือได้แม่เออแล้วแม่สบายดีเปล่า ใช่วันหยุดแม่ เออโทรหาแม่ ได้สวัสดีแม่บ๊ายบายเดี๋ยวคืนนี้โทรไปหาใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคบ๊ายบายแม่ใช้ได้ดีครับแต่ต้องฟังแบบนี้ hands free ไม่ค่อยดีนะฮะ
ค่ะ คือเมื่อกี้พ่อหลุยเปิดเป็น speakerphone ใช่ไหมแต่ว่าเสียงก็คือเราได้ยินเขานะ
ใช่
แต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้ยินเราเนาะ
เขาได้ยินเขาได้ยิน
เหรอคะ
ใช่โอเค
อ๋อ
ได้ขอบคุณมากโทรศัพท์จิ๋ว
ใช้ได้ใช้ได้
ฮัลโหล
โอเค
บ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำอะไรคะ
เดี๋ยวไปทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับดาก้าครับเดี๋ยวรีบแวะมาทานข้าวแล้วก็เปลี่ยนแบตนาฬิกาให้ดาก้า
อ่า โอเค
ครับสวัสดีครับ
งั้นเดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะคะ
อืม ว้าวอร่อยครับร้านนี้อร่อย
โอ้โหพ่อหลุยมีของเล่นอีกแล้ว
แต่นี่มันเขียนเป๊ปซี่ผิดนะฮะนี่เป๊ปซี่จริงอันนี้เป๊ปซี่จิ๋ว
โอเค
ใช่ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าโรงเรียนของดาก้าแล้วครับผมพ่อหลุยก็เคยเรียนที่นี่นะครับ สมัยก่อนไปจบที่นี่เมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วจบที่โรงเรียนนี้เลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับกลับมากับช่อง Life of Bow
สวัสดีครับดาก้า
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างลูก
ใส่เข็มขัดก่อนเข็มขัดก่อนดาก้าเขามีเปิดน้ำเบลิ่มเลยมาโรงเรียน
ดีครับ
ใช่ ดื่มหมดไหมครับลูก
อันนี้จากเมื่อวานครับ ผมลืมมาอยู่ที่โรงเรียนครับ
อ๋อ ใช่ใช่อันนี้พ่อซื้อขนมมาฝากลูก
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่รถพี่อาร์ตนี่
โอ
เหรอ้อ่ะไหนแกะดูซิไหนขอดูซิครับพ่อซื้ออะไรมาให้ดาก้าบ้าง
ไป
มิสเตอร์ say hi to พี่อาร์ต
ไหนดูสิครับ พายพายไส้ผักใช่ไหมลูก
ไปครับ
แล้วก็มีน้ำผลไม้เนาะ
ครับ
โอเค
พี่อาร์ต
ออกมาโจะออกมาโก ออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย